มาตามเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับเหตุการณ์ด่วนเกิดขึ้นที่ลำปางครับศึกสองผู้เฒ่าจริงๆสองคนนี้เขาเป็นญาติกันด้วยนะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมครับฝั่งหนึ่งเลี้ยงวัวอีกฝั่งหนึ่งเลี้ยงควายแล้วที่ดินติดกัน
ค่ะ อืม
ฝั่งคนเลี้ยงวัวเขากั้นรั้วไฟฟ้า
ค่ะ
ฝั่งคนเลี้ยงควายก็กลัวว่าโอ๊ยกั้นแบบนี้เกิดว่าลูกควายตัวน้อยๆฉันเดินไปชนนะแล้วโดนไฟดูดตายทำยังไงเล่า เคยซัดกันมาแล้วรอบหนึ่งเลือดตกยางออกนะฮะ สุดท้ายเจอกันอีกครั้งคราวนี้ถูกยิงตายครับ ตำรวจสภ.เมืองปานที่ลำปางรับแจ้งพบศพนายสิงแก้วอายุ 65 ถูกยิงเข้าที่ลำตัวตายอยู่บนถนนทางไปทุ่งนาบ้านทุ่งบอมตำบลบ้านขออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางคนก่อเหตุเหรอครับบ้านใกล้เรือนเคียงและมีที่ดินชิดติดกันด้วยทราบชื่อคือนายเสาแก้วอายุ 61 คนตายชื่อสิงแก้วอายุ 65 คนก่อเหตุชื่อเสาแก้วอายุ 61 60 ขึ้นทั้งสองคนเลยนะฮะ
ค่ะ
และสองคนนี้ก็เป็นญาติกันด้วยนะ หลังจากยิงเสร็จแล้วเขากลับไปหาลูกชายครับให้พาไปมอบตัวที่โรงพักพร้อมกับปืนลูกซองของกลางเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ช่วงเกือบ2 ทุ่ม ตำรวจและเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบครับเช่นเดียวกันกับข่าวเที่ยงไทยรัฐข่าวร้อนต้องรู้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านยุรนันท์อายุ 59 พาไปดูที่เกิดเหตุแล้วบอกว่าคือตอนนั้นมีวัยรุ่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจอตอนแรกอ่ะไม่รู้หรอกว่ามีคนตายเข้าใจว่ารถล้มไปดูใกล้ๆเอ้าโดนยิงตายนี่นาแล้วก็ยังไม่มีใครรู้ได้ว่าใครเป็นคนทำเพราะไม่มีคนเห็นเหตุการณ์ครับแต่มีข้อมูลว่านายสิงแก้วกับนายเสาแก้วสองคนนี้เขาเป็นเหมือนกับไม้เบื่อไม้เมาอ่ะทั้งที่ก็เป็นญาติกันนะเคยขึ้นโรงพักมาแล้วด้วยทั้งคู่เลยครับลองฟังผู้ใหญ่เล่าเพิ่มเติมฮะ
ไม่เบื่อไม่เมามาตลอด
ก็เป็นไม่เบื่อไม่เมากันมาก่อน เคยทะเลาะกันมาก่อน
ทะเลาะถึงขั้นไหนครับ
ถึงขั้นชกต่อยกันนะ
ชกต่อยกัน
ทำร้ายร่างกายกันนะ ทั้งคู่ตอนที่ทะเลาะกันน่ะเรื่อง เกี่ยวกับล้อมรั้วเลี้ยงสัตว์
เจอกับญาติของคนตายครับนางสุขอายุ 72 บอกว่าเขาสองคนเป็นเครือญาติกันคนตายเลี้ยงควายคนยิงเลี้ยงวัวปลายปีที่แล้วทะเลาะกันเรื่องล้อมรั้วไฟฟ้าฝั่งคนเลี้ยงวัวเขาขึงลวดไฟฟ้าเอาไว้ในที่นาของตัวเองแล้วฝั่งคนตายกลัวว่าอ้าวมาล้อมแบบนี้เกิดลูกควายฉันเดินโตเตโตเตไปแล้วโดนไฟดูดตายทำยังไงอ่ะเคยขอให้เขารื้อลวดไฟฟ้าออกไปแล้วแต่อีกฝ่ายไม่ยอมก็เลยทะเลาะกันไม่ลงรอยกันมาตั้งแต่นั้น คนก่อเหตุเคยถือขวานสู้กับคนตายที่เคยถือค้อนเมื่อครั้งก่อนนะฮะซัดกันนัวเจ็บทั้งคู่ต้องขึ้นโรงพักทั้งสองคนตำรวจดำเนินการปรับฐานทะเลาะวิวาทจ่ายไปคนละ400แล้วก็ระหองระแหงกันเจอทีไรต้องซัดต้องแขวะต้องแซะกันตลอดไม่รู้ว่ารอบนี้บังเอิญเจอกันระหว่างทางหรือเปล่าแล้วไปทะเลาะมีปากเสียงอะไรกันอีกถึงขั้นว่าคว้าลูกซองมายิงตายในทางคดีตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำมือยิงนะฮะถึงสาเหตุที่แท้จริงเบื้องต้นจะแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดพรบอาวุธปืนเพื่อความเป็นธรรม คนก่อเหตุเขาชี้แจงว่ายังไงรวมถึงคนตายซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้มีสิทธิ์แก้ต่างอะไรเลยเนี่ยแต่ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ